เคยได้ยินเรื่องเสือสมิงกันไหมครับ ตำนานเล่าว่ามันคือเสือที่แปลงร่างเป็นคนได้ น่าขนลุกใช่ไหมล่ะ เรื่องเล่านี้มีมานานแล้วในหลายพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะตามป่าลึกที่ห่างไกลความเจริญ บางคนเชื่อว่าเสือสมิงเป็นวิญญาณร้าย หรือเป็นคนที่เล่นของจนกลายร่างได้ มีเรื่องเล่ามากมายที่ชาวบ้านเจอคนแปลกหน้าในป่า แต่พอตามไปกลับกลายเป็นรอยเท้าเสือซะงั้น หรือบางทีก็เจอเสือกำลังกินข้าวเหมือนคน เพื่อนผมเคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆ เข้าป่ากับพ่อ แล้วพ่อบอกว่าอย่าทิ้งขยะนะลูก เดี๋ยวเสือสมิงจะมาลงโทษ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเสือแปลงร่างเป็นคนได้จริง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเรื่องเล่าเหล่านี้อาจเกิดจากความเข้าใจผิด หรือการแต่งเติมเรื่องราวเกินจริงมากกว่า บางทีอาจเป็นเพราะคนสมัยก่อนกลัวเสือมาก เลยสร้างเรื่องเล่าให้เสือดูน่ากลัวยิ่งขึ้น หรือไม่ก็อาจเป็นวิธีสอนลูกหลานให้ระวังภัยในป่า สรุปแล้วเสือสมิงมีจริงไหม คำตอบก็คือ มันเป็นตำนานที่น่าสนใจที่สะท้อนความเชื่อและวิถีชีวิตของคนในอดีตครับ ส่วนจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลย